สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ลัคนาราศีกุมทุกท่าน และสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ก่อนอื่นขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ขอ ให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสาย และให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปนะคะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ลัคนาราศีกุมในช่วงวันที่ 1-15 มกราคม 66 ท่านใดที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดก็สามารถใช้วันที่เกิดแล้วก็เดือนเกิดของท่านดูได้ ชาวราศีกุมภ์คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม การทำนายดวงชะตาจะทำให้ได้รับทราบถึงสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นล่วงหน้า ซึ่งอาจจะมีทั้งสิ่งที่ดีและปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่จะมีเข้ามา หากมีสิ่งที่ดีๆก็ขอให้ท่านรับไว้เป็นพลังใจเป็นกำลังใจ และหากมีสิ่งที่เป็นปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ก็ขอให้ท่านเตรียมพร้อมที่จะรับมือและหาแนวทางและวิธีการต่างๆที่จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่อาจจะมีเข้ามาไว้ล่วงหน้า ขอเพียงแค่ท่านอย่าท้อแท้ ขอให้คิดบวกมีพลังบวก และมีกำลังใจที่ดี ท่านจะสามารถเอาชนะอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ มาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม 66 นี้ ดวงชะตาของท่านในด้านต่างๆ ทั้งทางด้านการงานการเงินความรักและสุขภาพจะเป็นอย่างไร จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาที่จะทำให้ท่านได้รู้สึกชื่นอกชื่นใจบ้างนะคะ มาดูทางด้านการงานกันก่อนนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม 66 นี้ ท่านจะรู้สึกอยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะ ไปหาความรู้หรือไปศึกษาเพิ่มเติม เพื่อที่จะ เอาความรู้ความสามารถนั้นมาพัฒนาการทำงานของท่าน หรือบางท่านอาจจะมีไอเดียใหม่ๆ หรือความคิดริเริ่มใหม่ๆ ที่อยากจะ ลองทำงานในแนวใหม่ๆ ที่ท่านอยากจะ คิดจะทำ และก็ในช่วงนี้การงานของท่านอาจจะมีเข้ามาเยอะ มีเข้ามามาก อาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบ ที่เยอะขึ้น อาจจะทำให้ท่านรู้สึกเหน็ดเหนื่อยหรือเมื่อยล้าบ้างในช่วงนี้ แต่ขอให้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มีงานทำเยอะๆ ก็จะสร้างผลตอบแทนที่ดี สร้างรายได้ที่ดีให้กับท่าน แล้วก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีการเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ให้กับผู้ใหญ่เจ้านายได้เห็น ในศักยภาพแล้วก็ความสามารถของท่าน ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆอะไรเข้ามาบ้างแต่ก็จะเป็น ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ท่านจะ สามารถ จัดการหรือมีแนวทางหรือเห็นทางออกในการที่จะจัดการกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆเหล่านี้แล้วก็ท่านก็จะยังมีคอย อุปถัมภ์ช่วยเหลือ ชี้แนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆให้กับท่าน แล้วก็ในช่วงนี้ ผู้ร่วมงานหรือท่านที่มีทีมงานนะคะก็จะถือว่าการงานของท่านจะอยู่ในเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จดีกว่าการที่ท่านจะทำงานด้วยตัวเอง ในช่วงนี้ ทีมงานของท่านก็จะให้ความร่วมมือ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือในด้านการงานของท่าน สำหรับท่านที่ทำงานประจำหรือข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจในช่วงนี้การงานของท่านจะมีความโดดเด่นจะมีความมั่นคง ท่านมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปในตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นจะมีโอกาสได้รับภาระงานที่มากขึ้นมีความรับผิดชอบสูงขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตา ช่วยเหลือผลักดันให้ท่านได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆหรืองานสำคัญสำคัญซึ่งก็จะยิ่งทำให้ผลงานของท่านมีความโดดเด่น จะทำให้ท่าน มีความเจริญก้าวหน้าความเจริญเติบโตในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยโปรโมทให้ท่านได้มีหน้าที่การงานที่สูงขึ้น สำหรับท่านที่รองานหรือรอผลสัมภาษณ์งานหรือ ที่ได้สมัครงานไว้ในแต่ละที่ที่ผ่านมาแล้วนะคะในช่วงนี้ท่านจะประสบความสำเร็จจะมีข่าวดีทางด้านการงานเข้ามาจะถูกเรียกตัวไปทำงานและมีโอกาสที่จะได้งานในช่วงนี้ท่านจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับท่าน ท่านที่ทำธุรกิจการค้าในช่วงนี้การค้าการขายและก็ธุรกิจของท่านจะมีความเจริญรุ่งเรืองมีการเติบโตของธุรกิจไปในทิศทางที่ดีจะมีผลประกอบการที่ดีแล้วก็จะมีผลกำไรที่ดี แต่ว่าในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนอาจจะเกิดความขัดแย้งกับท่านหรืออาจจะ ขัดกันในเรื่องผลประโยชน์นะคะ สำหรับท่านที่ทำงานทางด้านออนไลน์หรือที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนทางไกลในช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นมากท่านจะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในด้านการงานของท่านเป็นอย่างดี ท่านที่กำลังศึกษาต่อหรือกำลังเรียน ก็ถือว่าจะมีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จจะมีคนอุปถัมภ์ ช่วยเหลือท่านให้ท่านได้มีโอกาสได้เรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านการเรียน นอกจากนี้ในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของ ความ ผิดพลาดหรือ ลูกน้องบริวารอาจจะ สร้างปัญหาหรือทำให้เกิดปัญหาที่จะทำให้ท่านต้องเข้ามาแก้ไข เพราะฉะนั้นในช่วงนี้หาก มอบหมายงานอะไรให้ลูกน้องหรือบริวารไปทำขอให้ท่านลงมาตรวจสอบการทำงานของลูกน้องและบริวารด้วยนะคะว่าบางครั้งอาจจะมีจุดที่ เกิดความผิดพลาดหรือบกพร่องนะคะท่านจะได้แก้ไขทันจะได้ไม่ต้องมานั่ง เอางานมากลับมาแก้ปัญหาในภายหลัง แล้วก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของ การที่ในช่วงนี้ท่านมีผลงานที่โดดเด่น เข้าตาเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาอาจจะทำให้มีคนอิจฉาหมั่นไส้ท่านแล้วก็อาจจะเอาท่านไปพูดจาในทางที่เสื่อมเสียหรือคอยเลื่อนขาเก้าอี้ท่านหรือ ขัดผลประโยชน์ของท่านเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ขอให้ท่านอย่าไว้วางใจใครนะคะ เพราะว่าอาจจะมีคนที่ไม่ได้หวังดีกับท่านก็มีอะไรที่เป็นความลับก็อย่าไปเปิดเผยให้ใครฟังเพราะว่าเขาอาจจะนำเรื่องของท่านไปพูดให้เสื่อมเสียได้ แล้วก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของ ความผิดพลาดในเรื่องของเอกสารสัญญา ในช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะท่านอาจจะมีงานเข้ามาเยอะมีงานเข้ามามากอาจจะทำให้เกิดการ ตกหล่นหรือหลงลืมนะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะส่งงานหรือจะ ส่งมอบงานก็ขอให้ท่านตรวจตรางานของท่านให้เรียบร้อยนะคะเพื่อจะได้ ป้องกันการความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปมาดูทางด้านของการเงินนะคะการเงินของท่านในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะการเงินจะมีความคล่องตัวท่านจะมีไอเดียแล้วก็ความคิดริเริ่มใหม่ๆในการที่จะหาแนวทางในการหารายได้หรือหาเงินเข้ามาเพิ่มเติมได้หลายทางท่านจะมีเงินมีรายรับมีรายได้เข้ามาต่อเนื่องแล้วก็จะมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือ และในช่วงนี้ ท่านก็จะมีโชคมีลาภแล้วก็จะมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้เดินทางไกลแล้วก็จะประสบความสำเร็จทางด้านการงานแล้วก็นำมาซึ่ง โชคลาภทางด้านการเงินของท่านด้วย แล้วก็ในช่วงนี้ท่านที่อยากขายบ้านขายรถหรือท่านที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าท่านจะประสบความสำเร็จท่านจะได้ผลตอบแทนที่ดี ท่านมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนท่านที่เป็นหนี้อยู่ก็มีโอกาสที่จะเอาเงินก้อนนี้มาโปะหนี้และอาจจะทำให้หนี้ของท่านเบาบางลง แต่อย่างไรก็ตามในช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะด้วยเช่นกัน ก็อาจจะเป็นรายจ่ายทั่วๆไปปกติที่ท่านเคยมี หรืออาจจะมีรายจ่ายที่ท่านไม่ได้คาดคิดหรือไม่ได้วางแผนไว้เข้ามา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านวางแผนการใช้จ่ายไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เผื่อแผนการเงินสำหรับกรณีที่จะมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเข้ามาด้วยนะคะ แต่โดยทั้งหมดแล้วนะคะ ก็จะยังถือว่าท่านจะยังสามารถบริหารจัดการในเรื่องของรายรับรายจ่ายของท่านได้ดี การเงินของท่านยังมีสภาพคล่องแล้วก็หมุนได้คล่องอยู่นะคะ แต่ก็ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของ การถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ ในช่วงนี้ ในเรื่องผลประโยชน์ก็ต้องคอยเช็คดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ อย่าให้มีใครมาเอารัดเอาเปรียบในเรื่องผลประโยชน์ของท่าน แล้วก็ อย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะไม่ได้คืนมีค่อนข้างสูง ต่อไปมาดูทางด้านของความรักนะคะ ความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้ ท่านจะเนื้อหอม จะมีคนอยากเข้ามาสานสัมพันธ์กับท่าน แล้วก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะเจอคนที่ถูกใจ จะเจอคนที่ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีบุคลิกดี แล้วก็เป็นคนที่ พูดคุยกับท่านแล้วเข้าใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองศึกษาดูนะคะ ลองศึกษาดูใจกันดู พิจารณาดู ให้ดีๆ แล้วก็เลือกคนที่ใช่ เลือกคนที่ถูกใจนะคะ สำหรับท่านที่มีคู่แล้ว ในช่วงนี้ท่านก็จะยังรักกันดี แล้วก็จะยังมีโอกาสที่จะได้มาร่วมหุ้นลงทุนหรือทำงานร่วมกัน แล้วก็จะมี ความสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยนะคะ คู่ของท่านจะช่วยเหลือสนับสนุนท่านในด้านต่างๆ แต่ก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะมีการละหองละแหงกันบ้างเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็ขอให้ กรณีที่มีปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็ขอให้หันมาพูดจา ปรับความเข้าใจกันนะคะ อย่าใช้อารมณ์หรือใช้คำพูดที่รุนแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะ นำมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ ต่อไปมาดูทางด้านสุขภาพนะคะ ในช่วงนี้งานอาจจะหนักงานอาจจะเหนื่อยงานอาจจะเยอะนะคะ อาจจะทำให้ท่านเกิดอาการปวดคอบ่าหลังไหล่หรือเป็นอาการปวดตามกล้ามเนื้อ หรืออาจจะเป็นโรคไมเกรน แล้วก็ อาการปวดศีรษะ แล้วก็โรคกรดไหลย้อน แล้วก็โรคระบบทางเดินหายใจนะคะ เช่นอาการของโรคหวัดโรคไอ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อย่าคร่ำเคร่งกับการทำงานมากจนเกินไปนะคะ หาเวลาไปท่องเที่ยว หาเวลาไปพักผ่อนไปทำกิจกรรมที่จะทำให้ท่านได้รู้สึกว่าสมองปลอดโปร่ง แล้วก็ได้ผ่อนคลาย แล้วก็หาเวลา ที่จะไปออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ ก็ฝากทุกท่านดูแลสุขภาพของตัวท่านด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ และแก้ไข ปัญหาและอุปสรรคต่างๆได้สำเร็จ แล้วก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขขอให้ร่ำรวย มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองหลั่งไหลมาต่อเนื่องไม่ขาดสาย และมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ก่อนจบคลิปนี้ ขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ